สวัสดีครับ สวัสดี ก็อยู่กันในเกม Spintires MudRunner นะครับผม ก็หายกันไปนานเลย ก็ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีก็คอมมัน เล่นไปแล้วมันกระตุกก็เลยเอาไปลง Windows ใหม่ ทำใหม่ เสียเงินอะประมาณนี้ โอเค จากที่เล่นค้างไว้แล้วกันแบบนี้ ผมก็ปั้นมาให้มันเหมือนเท่าเดิม คันนี้ก็เป็นแมน แมนทักน่าจะประมาณเนี้ย ดูแผนที่ดีกว่า เหมือนเดิมเหมือนเดิม เราก็ต้องวิ่งมาตรงนี้นะครับ เติมมันนี่ก่อน วิ่งมาเติมน้ำมันนะ โอเค แล้วเดี๋ยววิ่งไป ใส่โฟร์วีลเลยครับผม สวยอยู่คันเนี้ย จะไม่สวยก็อีตรงวิ่งเข้า เข้าข้างทางเนี่ย ตรงนี้ไปไหนแล้วเนี่ย ถนน อ๋อ เลี้ยวลงมานี่นะครับ แต่ไม่ได้ คือเราต้องเติมมันก่อน เพราะระยะทางมันไกล เดี๋ยวน้ำมันหมดแล้วมันทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่มีถังสำรองนะครับ เติมได้แต่ตัวแม่อย่างเดียว ประเด็นคือผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวมานี่วิ่งตัด ตุ๊บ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 มานี่เหรอ ใช่เหรอวะ ไม่น่านะครับ ไม่น่าใช่ เดี๋ยววิ่งตรงขึ้นมาเลยดีกว่า ใส่ดิฟล็อกเลยครับผม โอ้โห เออ ทำไมพ่วงมันเป็นอย่างนั้นวะ นะทำไมพ่วงเป็นไงครับ งง โอเค ขึ้นเขาแล้วครับ จะได้จะได้เรื่องไหมเนี่ยคันนี้ ต้องลองดูนะ ต้องลองดู แต่ว่าสวยอะสวยอยู่ ผมบอกเลยสวย แต่รถมันจะแบบ เลี้ยวต้องตีวงนิดนึงนะครับ ขึ้นเขานะขึ้นเขา จะไหวไหมเนี่ยคันนี้ <laughs> ลองเอา โฟร์วิว ออก เอาแบบใส่ดิฟล็อก แล้วขับเคลื่อนแค่ล้อหลังเดียว นี้เราก็ไปกันตามทางนะครับ เออ ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าผมมาถูกป่ะเนี่ย ไม่ได้มาเกือบสองอาทิตย์มั้ง ลืมละ แต่เมื่อกี้ลืมหมอพอดีผมต้องทำงานหลายอย่างไง ไม่ได้จะมานั่งนั่งเล่นเกมอย่างเดียว ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ น่าจะไป เดี๋ยวดูก่อน ไปซ้ายหรือไปขวา โอเค มาขวาครับ สวยอยู่นะคันนี้ ก็เหมือนเดิมครับที่บอกก็คือเราก็ไป โหลดรถในเวิร์กช็อปกันได้นะ แต่ว่าเกมต้องเป็นเกมแท้นะครับ ใน Steam อ่ะ ผมว่ามันซื้อง่ายนะ แล้วก็โหลดเวิร์กช็อป สมัครสมาชิก ในเวิร์กช็อปเนี่ยเป็นต้องให้เราสมัครสมาชิกก็ว่าเราจะเล่น เฮ้ย เราอยากได้รถคันไหนมาเล่นเราก็สมัคร มันก็จะโหลดมาให้เราอัตโนมัติเลยครับ ซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีนะ ถ้าถามผมบอกเลยว่าดี ไม่ ไม่ ไม่เสียเงินนะครับ ก็เราก็โหลดมาเล่นได้เลย ส่วน เรื่องเกมก็ ถ้าซื้อตอนไม่ลดราคาจะแพงนิดนึง เราอาศัยไปซื้อช่วงลดราคาดีกว่า เราจะได้ถูกครับ เฮ้ย เกือบเลย โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ทำไมบ้วงไปอย่างนั้นนะ เปิดไฟ เปิดไฟ ในรถ ในรถ ในรถก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษเลย มองไม่เห็นด้วย ในนี้จะงงๆนะครับ เราก็ต้องเน้นกันนิดนึง ไปได้อยู่ครับ ทางก็จะออกเละๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยังใช้แค่ดิฟล็อกอย่างเดียวนะ ก็ยังแบบไม่ได้เปิด โฟร์ wheel นะครับ ก็ผมก็ถือว่ายังพอไปได้ เฮ้ยผมมาถูกทางป่ะเนี่ย ก็น่าจะถูกนะครับ หรือไม่มีทางอื่นเดี๋ยวนะ มันวนขึ้นตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเราขึ้นสะพานกับเราวิ่งทางเล็ก ผมอยากขึ้นสะพานอ่ะ โอเคครับผม การถอยพ่วงแบบนี้นะ ล้อมันจะหักตามล้อนะครับเนี่ยเห็นไหม ตามล้อหน้าแล้ว เห็นไหมครับ แต่แล้วเราก็พยายามแบบเลี้ยง โอเค ถึงจะไม่ดีที่สุดแต่ก็โอเคครับผมก็ถอยได้อยู่ นี่นะครับ เราก็ต้องมาวนขึ้นสะพานกันตรงนี้นะครับ ต้องดูสะพาน ดู ไม่ให้ดูสะพานขออภัยครับผม ดูพ่วงเราก่อนว่ามันเป็นไง เฮ้ย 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 ต้องค่อยๆขึ้นนะครับ ตรงนี้จะอันตรายนิดนึง เฮ้ย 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 โอเค ขึ้นมาได้แล้วครับ ตรงเมื่อกี้น่าจะมาขึ้นตรงนี้ป่ะ อ๋อ มาขึ้นตรงนี้ครับผม ตรงเมื่อกี้มาขึ้นตรงนี้แหละ ขึ้นมานี่ครับเนี่ยวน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 มา อ๋อ แต่ไม่เป็นไรครับผม เราขึ้นสะพานไม้มาแล้ว แบบนี้ผมว่าแบบแมปกว้างครับ แมปใหญ่ดี ผมว่าโอเคเลย ก็สังเกตดูนะครับว่าไปทำความมาใหม่อย่างน้อย มันก็ไม่กระตุกแล้วครับ คันนี้ไม่กินน้ำมันเนี่ย หรือน้ำมันใช้ไปแค่ สามสิบสี่ ลิตร ว่าคันนี้ safe อยู่ ในเกมนะ ของจริงไม่รู้ <laughs> แต่ในเกมคือมัน safe อยู่ สามสิบสี่ ลิตร ก็ผมถือว่าประหยัด เราน่าจะวิ่งได้ สบายถึงจุดหมายสบายครับ นี่ในเกมก็เป็นเวลาห้าทุ่มนะครับ ถูกนะ มาถูกทางนะ ถูกปะเนี่ย ถูกสิ ต้องถูก คันนี้เวลาเลี้ยวนี่ตีวงกว้างนะครับ เพราะรถช่วงยาว นะ ดูดิ ผมว่ารถแบบช่วงยาว โอ้ แต่รับ damage ได้น้อยนะครับ คันนี้ damage ก็หกร้อย เท่ากับน้ำมันครับผม เพราะฉะนั้นต้อง safe safe หน่อย คันนี้ โอ้ย ต้นไม้ โอ้ย อ้าว อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่ง อ้าว พ่วงไปเลย ต้องใส่ โฟร์ wheel นะครับ โอเค ต้องใส่ โฟร์ wheel ครับผม โฟร์ wheel ช่วย ผมว่าการยืดหยุ่น ยืดหยุ่น ยืดหยุ่น <laughs> การยืดหยุ่นของพ่วง น่าจะน้อยครับ มันเลยทำให้พ่วงแบบกระโดกไปกระโดกมามาเนี้ย เห็นไหม เห็นไหมครับผม เราก็ น่าจะกลับทางเดิมนะครับ เดี๋ยวผมขอจอด เบียดซ้ายไว้ก่อน เวลาเราเลี้ยวตีวงจะได้ง่ายๆครับ ขอดูแผนที่นิดนึง ถ้าวิ่งทางนี้มา ผมไม่แน่ใจมันแบบ ต้องมาตามทางหรือว่าขึ้นซ้าย ถ้าขึ้นซ้ายมาได้ก็ดีสิ ขึ้นตรงนี้มาได้ก็ขึ้นนี่เลย แต่ผมว่าไม่น่าได้หรอก ดูจากลายแล้วไม่น่าได้ กลับทางเดิมครับผม ง่ายที่สุด สี่ไหม โอ้โห ได้สี่ครับผม เทเลอร์ โอเค เราขอวิ่งกลางวัน อุ้ย กดผิดขออภัยด้วย ขอวิ่งกลางวันดีกว่านะครับ เสียน้ำมันไปห้าสิบเก้าลิตร โอเค นี่ นี่นะครับ ออกเดินทางครับผม เมื่อกี้นอนพักผ่อน เรียกว่าแบบนอนพักผ่อนแล้วกัน ดับไฟก่อนครับผม แสบตาครับ เอาโฟร์วีออกครับผม เอาแค่ดิฟล็อกอย่างเดียวพอ ลงตัว พอบรรทุกไม้แล้วผมว่าลงตัวเลยคันนี้ เนี่ย นะ จอดสวยๆเนี่ย ลงตัวเลย ไม่เคยผมจะชนต้นไม้แล้วไง อันนี้ก็เป็นแอ่งนะครับ แอ่งตรงนี้ไม่เท่าไหร่ มันจะลำบากอีกตรงนี้แหละ อ้าว โอเคครับผม เราถอยหลังได้ แล้วก็ส่งมาเลยดีกว่า ไม่ได้ครับผม ส่งมาเลยไม่ได้ ต้องใส่ โฟร์ wheel ครับ เหมือนกับว่าพ่วง พ่วงมันค้ำครับผม มันก็เลยทำให้แบบ โอ้ล้อลอยเลยครับ ดูดิใช้ล้อหน้าวิ่งอย่างเดียวเอง เราเอาดิฟเราเอ้ย เอา โฟร์ wheel ออกแล้วกัน เท่ๆหน่อย ขับแบบ ขับแบบ ใช้ดิฟล็อกอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวา โอเค รายละเอียดแบบเป๊ะมากครับผมคนนี้ อ้าว <laughs> ต้องใส่ โฟร์ wheel แล้วครับผม เหมือนตรงเมื่อกี้ดินมันน่วมครับ อืม ถ้าไม่มี โฟร์ wheel ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันครับ ลุยป่าเลยเป็นไง โอ้โห โอ้โห โยกน่ากลัว โยกน่ากลัว ต้องหยุดรถกัน เจอแอ่งไงเนี่ย รอยกเลยเมื่อกี้นี้ เอา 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 โฟร์วิวออก โฟร์วิวออก เท่ๆหน่อย โอ้ย คือแบบ เห็นช่วงล่างแล้วน่าสงสารอ่ะ โอเคครับผมจะขึ้นแบบถนนดีๆแล้ว เดี๋ยวเราไปลำบากอีกตรงสะพานเดียวแหละ ถ้าพ้นสะพานเมื่อไหร่ก็สบายเมื่อนั้นแหละ ซิ่งไปหน่อย ซิ่งไปหน่อย เดี๋ยวคลิปจะนานเกินไป โอเคครับผม คือลาดยางแล้ว <laughs> ไม่ใช่ลาดยางแต่คือแบบ น่าจะเป็นลาดยางละมั้ง ใช่ลาดยาง ถนนดีขึ้น วิ่งสบายมากขึ้น ตัวนี้เป็นแค่น้ำขังอย่างเดียวครับผม Water overload แปลว่าอะไร น้ำเยอะเกินไปอะ ใช่ป่ะ ผมก็ไม่รู้หรอก แปลมั่วๆ ต้องขออภัยด้วย ตรงไม่ตรงไง คอมเมนต์บอกกันเนาะ โอ้โห ช่วงล่างตอนทางเนี่ยวันนี้ โอ้โห เหินครับผม โคตรซิ่ง โคตรซิ่ง อ๋อ ถ้าเราไม่ขึ้นสะพานเราก็ลงตรงนี้ได้ครับ บอกก็อย่าไปเสี่ยงนะ เดี๋ยวผมขอดูแผนที่นิดนึง อ๋อ เส้นนี้ ถ้าวิ่งนี่ต้องตรง โอเคครับผม จุดยากลำบากมาแล้วครับตอนนี้ เราต้องดูลายให้ดีนะครับ แล้วเราก็ลง เห็นไหมว่าสะพานมันตัด เดี๋ยวเบรกก่อน ใส่โฟร์วิลดีกว่า ต้องค่อยเบรกเขาต้องเบรกไว้ ต้องเบรกไว้ครับ โอ้ย ยากอยู่ยากอยู่ เบรกเบรกเออ ดึงเบรกมือไว้ ปล่อย ไหลดิ เฮ้ย อาการไม่ดีครับผม ล้อติดเหรอ เอ้ย เฮ้ย ไปแล้ว โอ้ย <laughs> โอ้ อะไรเนี่ย ตกสะพานครับผม หงายท้อง <laughs> ดูดิ โอ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวคลิปหน้า ดีกว่า ไอ้คันหนึ่งมาลากดีกว่า แม่หงายท้องตกสะพานไปนี่นี่ ยังไงก็คลิปนี้ก็ เท่านี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน นี่ก็ยี่สิบสามนาทีละ ตกสะพานเฉยเลย อุตส่าห์ค่อยๆลงนะ ไหลลงไปเองครับ ใส่คันนี้คือต้อง ต้องไปวิ่งอีกทางหนึ่งอะ ผมว่าน่าจะโอเคกว่า เพราะถ้าวิ่งทางนี้ก็ ผมว่าเดี๋ยวก็หงายท้องเหมือนเดิมครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าครับผม ก็ถ้าชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ